สวัสดีครับ กับการเทสไมค์ ในราคา ตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ BOYA สี่ร้อยห้าสิบบาทซื้อมานานแล้ว ถ้าถามว่าการทำงาน ตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ อันนี้เข้า เทคที่สี่ <coughs> เพลงที่จะใช้เทสนะครับชื่อเพลงก่อนตายของ Big Ass นะครับ ก็ แล้วก็สายกีตาร์นะครับขาดไปสองสายขาดตั้งแต่เมื่อวันก่อนละ ก็จะเล่นทั้งๆที่มีแค่สี่สาย ก็ลองมาฟังดูว่ากีตาร์สี่สายจะพอฟังได้หรือเปล่านะครับ เราทุกคนก็คงรู้วันกัน แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไปแม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหัวนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มานานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกบอกเธอให้รู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ ไม่จำเป็นต้องรู้พรุ่งนี้เป็นไง มันช่างเกินอะไรฉันพร้อมจะเจอ หากต้องห่างกันไกลใจฉัน มีเธอฉันเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เลิศเลอแต่ความรักแท้ยังมี ยินดีเธอรับไปภูมิใจเธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ จบไปแล้วครับกับเพลงก่อนตายนะครับ ร้องเพลงนี้ในวันนี้เนี่ยคือเพลงที่แปดละ ก็อาจจะมี ไม่เพราะ บ้างเพราะจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนร้องเพราะอะไรนะครับแล้วก็ แค่อยากเทสไมค์ ให้ฟังเฉยๆระหว่าง ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้เอาแบบมาจ่อๆแล้วเนี่ย แบบยิงตรงเข้าไปเลยก็คือด้านนี้คือ shotgun นะครับ และส่วนตัวนี้ก็คือ BOYA ด้านนี้ก็คือเป็น shotgun นะครับ ส่วนตัวนี้มันสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น tele ก็คือต้องเป็นเป็นการรับเสียงแบบกว้างกว้างขึ้น เพราะว่ามีลำโพงด้านข้างในในแท่งของมันเนี่ย แต่หลายคนแนะนำว่าไม่ควรใช้ tele ควรใช้ normal มากกว่าเพราะ normal เนี่ยยิงเสียงตรงน่าจะดีกว่ามันเป็นไมค์แบบ แนวสัมภาษณ์ข่าว แต่เดี๋ยวจะ test ให้ฟังว่าทำไมเขาถึงแนะนำว่าอย่าใช้ tele เลยนะครับ เพราะเสียงมันซ่าและไม่น่าฟังเช่น แบบนี้ นี่คือเสียงแบบ tele นะครับ ก็คือต้องอยู่ในระยะประมาณนึง อย่าอยู่ในพื้นที่ที่แคบมาก ให้อยู่ในที่ที่แบบโล่งนิดนึงเพื่อรับเสียงไกลๆอ่ะอาจจะไกลไม่พอเอางี้แล้วกัน ตรงนู้นอ่ะมีพัดลมตรงเนี้ยมีเสียงผม ถ้าพูดประมาณเนี้ยไม่รู้ว่า เวลาเขาออกกองเนี่ยมันจะได้ยินชัดหรือเปล่านี่คือไมค์แบบ tele ตอนนี้ใช้แบบ tele อยู่ อ่ะกลับมาที่ normal นะครับ ปึ๊บ เป็น normal เสียงจะต่างกันทันที จะลองกี่ทีก็ ยังยืนยันว่าต่างกันนะครับสำหรับวันนี้ ใครที่ เอ็นดู กับคลิปที่เราทำ ก็ขอขอบคุณนะครับผม ใครถูกอกถูกใจก็ขอขอบคุณใครไม่ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ มันอาจจะไม่น่าดูน่าฟังแต่ผมแค่อยาก จะมาแชร์ความรู้ ไม่ได้มาอวดรู้แล้วก็พอได้อะไรใหม่มาก็อยากทำให้ดูเฉยๆตามสภาพของที่มีไม่ได้มีอุปกรณ์ดีอะไร และที่ทำเพราะว่าเราถ่ายเรื่องภาพมาเยอะแต่เรื่องเสียงเพิ่งเริ่มมีเข้ามาในชีวิตเราก็เลยอยากพัฒนาก็เลย ให้ดูความพัฒนาไปในตัวด้วยว่าเราใส่ใจในการทำงานในราคาค่าจ้างเรทประมาณนี้ทำไมเราต้องทำขนาดนี้เพื่อเพื่องานที่ดีครับ ก็ฝากขอบคุณขอบใจทุกคนนะครับที่ติดตามหรือ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ